เมื่อวานได้พูดถึง นักธุรกิจนะระดับพันล้านคนหนึ่ง ที่พูดว่าเนี่ย การลงทุนที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งของชีวิต ก็คือการอ่านหนังสือนะ นักธุรกิจคนนี้ก็ชื่อมาร์คคิวบัน เรียกว่า ร่ำรวยมากนะจากการลงทุน ในกิจการต่างๆ มีเงินเป็นระดับพันล้านนะถ้าเป็นเมืองไทยก็ 20,000 กว่าล้านนะ แล้วเขาก็ให้คุณค่ากับการอ่านหนังสือมากนะ อ่านหนังสือวันละ3 ชั่วโมงนะ น้อยกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่อ่านวันละ 5-6 ชั่วโมง แต่ที่เขาพูดนี่น่าสนใจนะที่ว่าเนี่ย การลงทุนที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งของชีวิตก็คือการอ่านหนังสือ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องทีเดียวนะ ถ้าพูดให้ถูกก็คือว่าการลงทุนที่ดีที่สุดของชีวิตเนี่ยก็คือ การเจริญสติ เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันให้ประโยชน์ ให้คุณค่า มากมายนะยิ่งกว่าการอ่านหนังสือ จริงอยู่นะการอ่านหนังสือนี่ก็ ทำให้เรามีความรู้มาก เปิดโลกให้กับเราทำให้หูตากว้างไกล แต่ว่าไอ้ความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือเนี่ย จำนวนมากนี่ รู้ก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ อ่านมากมายนะ แต่ว่า เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือไม่สามารถมาใช้ให้เกิดผล ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า อ่านแล้วก็ลืม มันก็ไม่ต่างจาก วิชาที่เราเรียนในโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะ เราเรียนมาเยอะเลยนะตั้งแต่เล็กจนโต แต่ว่าที่เรา จำได้เนี่ยแล้วก็มาใช้จริงๆเนี่ยมันมี ไม่รู้ถึง 5% หรือเปล่า คนที่เรียนภาษาอังกฤษนะเรียนมาตั้งแต่ชั้นป .1 นะจน จบมัธยมนะม.6 หรือม.5 ก็แล้วแต่ จำนวนมากเลยนะไม่ได้ใช้ ความรู้ที่ได้เรียนมาเลยภาษาอังกฤษ เรียกว่าคืนอาจารย์ไปหมด นี่ยังไม่นับนะประเภทว่า เรียน วิชาชีพเนี่ย เรียนมา ตั้ง4 ปีนะบางคนเรียน วิศวะบางคนเรียนบัญชีบางคน เรียนสถาปัตย์ หรือบางคนเรียนหมอด้วยซ้ำ5 ปี 6 ปีหรือน้อยๆ4 ปี แต่พอเรียนแล้วก็ พอเรียนจบก็ไม่ได้ไปเป็นหมอไม่ได้ไปเป็นสถาปนิกไม่ได้ไปเป็นนักบัญชี ไม่ได้เป็นวิศวกรเลย ไปมีอาชีพอื่นนะบางคนก็ขายของ บางคนก็เป็นช่างภาพบางคนก็เป็นนักลงทุน บางคนก็ไปทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ ที่ร่ำเรียนมารวมไปถึงความรู้ที่อ่านจากหนังสือเนี่ย มัน น้อยมากนะที่เอามาใช้ประโยชน์ ซึ่งต่างจากการเจริญสตินะ การเจริญสติเนี่ยไม่ว่าจะ ทำน้อยหรือทำมากเนี่ย มันเป็นประโยชน์ได้ใช้แน่ อยู่ที่ว่าจะ รู้จักใช้หรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยความรู้จากการอ่านหนังสือนะ หรือแม้กระทั่งความรู้จากการเรียนหนังสือเนี่ย จำนวนไม่น้อยนะ รู้ไปก็ ทำไม่ได้ รู้ไปก็ทำไม่ได้ หากว่าขาดการฝึก ขาดการฝึกจิต ขาดการฝึกตน อย่างเช่นหนังสือเนี่ย ดีๆหลายเล่มเลยนะ ก็จะบอก ให้เรารู้ว่า ไอ้ความร่ำรวยหรือว่าการมีชื่อเสียงเนี่ย มันไม่ใช่ เป็นหลักประกันแห่งความสุขที่แท้จริง คนจำนวนมากอ่านก็รู้นะ แล้วก็เห็นด้วย แต่ว่าทำไม่ได้นะ ทั้งที่เขาบอกว่าเนี่ยการที่ใช้ชีวิตมีคุณค่า การที่รู้จักนะหาความสงบ การรู้จักพึงพอใจในชีวิต นะหรือที่ทางพุทธศาสนาเรียกว่ามีความสันโดษเนี่ย มันเป็นที่มาแห่งความสุขอย่างแท้จริง จำนวนไม่น้อยเลยนะอ่านหนังสือเนี่ยก็รู้นะเห็นด้วย แต่ทำไม่ได้นะ เพราะว่าใจมันก็ยังโหยหาความร่ำรวยโหยหาชื่อเสียง นะ อยากเด่นอยากดัง อยากให้คนยกย่องสรรเสริญ อยากมีสถานภาพ ทั้งที่เราอ่านมากแล้วก็รู้มากคนที่ร่ำรวยคนที่ เป็นเศรษฐีคนที่มีสถานภาพ นะเด่นดังพวกนี้หลายคน พอเจอวิกฤตในชีวิตก็เอาตัวไม่รอด นะ กลายเป็นโรคซึมเศร้า หรือฆ่าตัวตาย ไม่สามารถที่จะ ทำใจให้เกิดความสันโดษกับสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ รู้นะแต่ทำไม่ได้ เพราะอะไรนะเพราะว่ามันเป็นการรู้ในระดับสมองนะแต่ใจเนี่ย มันไม่คล้อยตาม อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฝึกใจนะ ไอ้ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้จากการอ่านหนังสือหรือจากการร่ำเรียนมานี่ จำนวนมากนี่ มันทำไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องที่มัน ทวนกระแสกิเลส รู้เยอะรู้มากแต่ทำไม่ได้ ตราบใดที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ เมื่อสัก 1,500 กว่าปีก่อนนะ มีนักบุญคนหนึ่งนะชื่อ ออกัสตินนะ ออกัสตินนี่เป็นนักบุญ ในศาสนาคริสต์ที่มีชื่อเสียงมาก ก็ถ้าเทียบกับพุทธศาสนาก็ระดับพระพุทธโฆษาจารย์เลย ออกัสตินเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยเป็นหนุ่มเนี่ย แกก็เป็นคนที่ฉลาดนะแล้วก็ปราดเปรื่องมาก อ่านหนังสือมาเยอะ แล้วเกิดศรัทธาในศาสนาคริสต์ คัมภีร์ตำราต่างๆก็อ่านมามากมาย แล้วก็รู้นะว่าหรือเชื่อว่าการมีชีวิตพรหมจรรย์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด พรหมจรรย์ในที่นี้หมายถึงว่าชีวิต โสดนะไม่มีคู่ เป็นชีวิตที่ปลอดจาก การมีเพศสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่ออกัสตินเนี่ยใฝ่ฝันปรารถนามาก แต่ทำไม่ได้นะ เพราะว่า ใจเนี่ยมันปรารถนาความสุขทางเพศมาก นะ มีคู่หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตา ตามประสาคนหนุ่ม แล้วแกก็มีความทุกข์นะ มีความทุกข์มากว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันสวนทางกับ ความเชื่อหรือความรู้ที่ตัวเองได้ เรียนมา ก็รู้ว่าไอ้การมี เพศพรหมจรรย์เนี่ยหรือการมีชีวิตพรหมจรรย์เนี่ยมันดีที่สุดแต่ว่าทำไม่ได้ สวดภาวนาถึงพระเจ้านะ เป็นคำสวดที่มีชื่อมากของออกัสตินเนี่ยบอกว่า ภาวนาถึงพระเจ้าโปรด มอบชีวิตพรหมจรรย์ ให้กับข้าพเจ้า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ขอ สนุกนะขอมีความสุขกับ เพศรสก่อน ขณะภาวนาของสวดภาวนาอ้อนวอนจากพระเจ้านะขอให้มอบชีวิตพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ ทางเพศให้ นะแต่ เอาไว้ก่อนไม่ใช่ตอนนี้ เพราะอะไรเพราะใจมันยังมีความสุขอยู่กับเพศรส นะหรือความสุขทางกาม อันนี้ก็เรียกว่า รู้เยอะรู้มากแล้วก็รู้ถูกด้วยนะ แต่ว่า ทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใจมันไม่ได้ฝึก นะ ก็กลายเป็นว่าความรู้ที่มีเนี่ย ไม่อาจจะใช้ประโยชน์ได้ หรือถึงใช้ประโยชน์ได้นะ เช่นใช้ทำมาหากินได้ หรือว่าทำให้สามารถไปพูดไปบรรยายที่ไหนได้ แต่ว่า ปัญหาอย่างก็คือว่ามันแก้ทุกข์ไม่ได้ นะ อ่านหนังสือรู้มากนะเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลนะ ว่าจักรวาลมีกำเนิดจากบิ๊กแบงนะหรือมหากัมปนาต รู้ถึง ขอบเขตของจักรวาลตามที่หนังสือเขาของผู้รู้เขาได้บรรยาย รู้เรื่องควอนตัมนะ สารพัดเลยนะ แต่ว่า แก้ทุกข์ไม่ได้ นะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลยนะ แล้วความรู้ที่อ่านมาจากหนังสือเนี่ยนะ มันก็มีประโยชน์นะ อาจจะช่วยทำให้เราได้รู้ตำแหน่งแห่งหนในจักรวาล แต่ว่าข้อจำกัดคือว่ามันเอามาแก้ทุกข์ไม่ได้ เวลา ถูกต่อว่าด่าทอเวลาคู่รัก ขอเลิก นะ หรือว่าคนรักล้มหายตายจากเนี่ย ไอ้ความเรื่องกำเนิดจักรวาลนะ หรือว่าการรู้ถึงกำเนิดของมนุษยชาตินี่ มันแก้ทุกข์ตัวเองไม่ได้เลย มันแก้ทุกข์ตัวเองไม่ได้เลย ในขณะที่การฝึกจิตเนี่ยนะ หรือว่าการเจริญสติเนี่ย เราสามารถจะมาใช้ แก้ทุกข์บรรเทาความเครียด หรือว่า ทำให้คลายจากความเศร้าโศกได้ ทำให้มีสติยั้งคิด ไม่วูบวามไม่ผุนผัน ไปหา ทางบรรเทาทุกข์ในที่มันเป็นการซ้ำเติมตัวเองให้หนัก ให้เป็นทุกข์มากขึ้น และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนได้เทศแล้วก็เราได้ฟังเมื่อเช้าเนี่ย บอกว่าการเจริญสติเนี่ยหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีคำว่าล้มเหลว ไอ้การเรียนในโรงเรียนหรือการ เรียนวิชาทางโลกเนี่ยหรือว่าการอ่านหนังสือเนี่ย ถึงเวลาจะเอามาทำเอามาใช้นี่มันอาจจะเจอความล้มเหลวได้ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีคำว่าล้มเหลวเลยนะ คือทำเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น ที่จริงเรื่องนี้เนี่ยเคย ยกตัวอย่างของนักประดิษฐ์คนหนึ่งนะชาวอเมริกันชื่อโทมัสเอดิสัน ซึ่งเป็นคนที่ประดิษฐ์ หลอดไฟเนี่ย สมัยก่อนหลอดไฟนี่มันต้อง อาศัยไส้นะ ซึ่งต้องมี แรงต้านทานไฟฟ้า สูง แล้วก็ มีความคงทนมากพอที่จะ ให้แสงสว่างโดยที่ไม่ขาด สามารถจะใช้ได้นะเป็นเดือน แล้วก็อดิสันนี่ก็เขาก็พยายามหาวัสดุที่มาทำเป็นไส้หลอดไฟ แต่ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาพูดไว้น่าสนใจเขาบอกเนี่ย ผมไม่เคยล้มเหลว นะ ผมแค่พบวิธีหมื่นวิธีที่มันไม่ได้ผล ไม่น่าสนใจนะ มุมมองของเขาเนี่ย ก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว เพราะว่า ทุกครั้งนะ ที่ทดลองเนี่ย ก็ได้พบว่ามันไม่สำเร็จ ผมไม่เคยล้มเหลวผมแค่พบ 10,000 วิธีที่ ไม่ได้ผล ที่จริงคำว่าแค่นี้ก็ไม่อาจจะไม่เหมาะ ไม่ถูกต้องนะเพราะการที่พบถึง 10,000 วิธีที่ไม่ได้ผลนี่มันไม่ใช่แค่แล้วนะมันเยอะทีเดียว ในการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะหรือว่าการเจริญสติเนี่ยมันไม่มีคำว่าล้มเหลวนะ เพราะว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างการปฏิบัติ มันล้วนดีทั้งนั้น แม้ขณะที่ปฏิบัติขณะที่กำลังเจริญสติ ใจมันฟุ้ง อันนี้ก็ไม่ถือว่าล้มเหลวนะ ถ้าเข้าใจการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เพราะว่า ฟุ้งเนี่ยนะก็รู้ว่าฟุ้ง นะ หงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิด นะ หรือว่าสงบก็รู้ว่าสงบ อะไรเกิดขึ้นกับใจในระหว่างที่ปฏิบัติ ก็ดีทั้งนั้นเพราะว่า มันเป็นการเพิ่มตัวรู้นะ แม้กระทั่งหลงนะ และถ้ารู้ว่าหลงเนี่ยนะก็ถือว่าไม่ล้มเหลวแล้ว แต่ว่า มันก็ต้องอาศัยการเข้าใจให้ถูกนะเพราะหลายคนเนี่ยก็คิดว่าเนี่ย ตัวเองปฏิบัติแล้วมันล้มเหลว บางคนนั่งสมาธิ นั่งไปได้ไม่ถึง10 นาทีก็เลิกบอกไม่ไหวไม่ไหว มันฟุ้งเหลือเกิน ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ฟุ้ง นะ ทำไปตลอดอาทิตย์ตลอดเดือนก็ยังฟุ้งความคิดเยอะเหลือเกิน ก็เลยบอกว่า เลิกทำแล้ว เพราะทำไม่ได้และรู้สึกว่าที่ทำเนี่ยมันล้มเหลว อันนี้เพราะว่าเขาวางใจไม่ถูกนะ เขาไม่เข้าใจนะว่า ไอ้ปฏิบัติเนี่ย นะถ้าจะเอาความสงบนะ มันก็จะ ย่อมมีคำว่าล้มเหลวเพราะว่าพอ ปฏิบัติแล้วใจไม่สงบเนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ย ไม่ถูกต้องมันล้มเหลว แต่ถ้าเป็นการเจริญสตินะมันไม่มีคำว่าล้มเหลวเลย ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับใจ จะเป็นความคิดหรืออารมณ์ เพราะว่า ทุกความคิดทุกอารมณ์เนี่ย มันมาเพื่อ ให้เรารู้ให้เราเห็น หรือมาฝึกให้เรานะ มาฝึกตัวรู้ ฝึกตัวสติ ซึ่งถ้าหากว่าเข้าใจนะ จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติจุดมุ่งหมายของการเจริญสติเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าล้มเหลวเลย ไม่ว่า จะมีความคิดอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น ก็ดีทั้งนั้น เพราะว่า มันมา ทำให้เราเนี่ยรู้ เห็นอารมณ์ต่างๆในด้านหนึ่งมันก็ทำให้ สติว่องไวปราดเปรียว ทำให้มีความรู้สึกตัวได้ไว อีกด้านหนึ่งก็ทำให้เห็นความคิดและอารมณ์ต่างๆว่ามันมีสภาวะแบบนี้แบบนี้ นะ ซึ่งทำให้เรารู้จักมันมากขึ้นทำให้เราเรียกว่ามีความมักคุ้นกับมันมากขึ้น และทำให้เรารู้ทันมันได้เร็วขึ้น ถ้าว่าตั้งเป้าว่าเนี่ยปฏิบัติมันต้องสงบนะมันต้องไม่ฟุ้งนะ อันนี้ก็ เตรียมตัวผิดหวัง ได้เลยนะแล้วก็จะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลว อยู่ตลอดเวลาหรือว่าล้มเหลวได้ง่าย แต่ถ้าหากมองว่าเนี่ย ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาทำให้เรารู้มาทำให้เราเห็น เหมือนกับที่เอดิสันก็บอกว่าเนี่ยเขาได้รู้ 10,000 วิธีที่มันไม่ work นะ มันไม่มีคำว่าล้มเหลว และไม่เคยล้มเหลวเพราะว่าทำ น้อย ก็ได้ ทำมากก็ได้ แต่คราวนี้เนี่ย ปัญหาของคน จำนวนมากคือ นอกจากไม่เข้าใจนะจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติ คือไปเอาความสงบแทนที่จะ สร้างตัวรู้หรือฝึกสติแล้วเนี่ย ก็ยังวางใจไม่เป็นด้วย ก็คือพอมันมีอารมณ์มีความคิดบางอย่างที่ไม่ชอบ นะ มันมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นมันมีอารมณ์ ที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นเช่นความโกรธ ก็ไปพยายามกดข่มมันเอาไว้ แล้วพอไปกดข่มมันนะไม่ว่าเป็นความคิดหรืออารมณ์เนี่ย มันก็ยิ่งโดนความคิดและอารมณ์เนี่ย เล่นงานนะ แว้งกัด ยิ่งไปกดข่มมันมันยิ่งสู้นะ ธรรมชาติของความคิดและอารมณ์เป็นอย่างนี้ คือพอเราไปกดข่มมัน มันอาจจะหลบในชั่วคราว แต่แล้วพอเผลอเนี่ยมันก็ เล่นงานเรา หรือผู้ใหญ่ก็คือว่ายิ่งไปกดข่มมันยิ่งไปผลักไสมันยิ่งไม่ยอมรับมันมันก็ ยิ่งเท่ากับไปเพิ่มอำนาจให้กับมัน เป็นอำนาจที่เหนือใจเหนือจิตของเรา มันเหมือนกับ ลูกบอลนะ ที่อยู่ในน้ำเนี่ยถ้าเรากดมันเอาไว้ให้จมน้ำเนี่ย เราปล่อยมือเมื่อไหร่มันก็จะเด้งขึ้นมา อารมณ์ก็เหมือนกันนะความคิดก็เหมือนกันพอกดมันไว้ พอเราเลิกกดมันก็ผุดโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าเราเพียงสักแต่ว่ารู้เฉยๆเนี่ยแค่รู้เฉยๆเนี่ย ก็ทำให้มันหมดพิษสงได้ ทำให้มันล่าถอยไป อย่างที่มีคนหนึ่งพูดไว้ดีบอกว่าเนี่ยสิ่งใดที่เธอผลักไสจะคงอยู่ อะไรที่เธอตระหนักรู้จะหายไป สิ่งใดที่เธอผลักไสจะคงอยู่นะ มันดื้อด้านเลยนะแต่พอเราแค่ตระหนักรู้ มันก็จะหายไปรู้ในที่นี้คือรู้ด้วยใจที่เป็นกลางรู้โดยที่ไม่ไป กดข่มผลักไสหรือไหลตาม ซึ่งครูบาจะเรียกว่ารู้ซื่อๆเนี่ย อันนี้ ถ้าว่าใช้วิธีการรู้ซื่อๆเนี่ยโอ้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยกับใจเนี่ยมันดีทั้งนั้นเลย นะ แม้อารมณ์ที่เป็นอกุศลแม้ความคิดที่เป็นลบ มันก็จะแสดงตัว ให้เรารู้จักมันมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้ซื่อๆเนี่ยไปกดข่มมันเอาไว้เนี่ย ก็จะเกิดการ รวมรันพันตูสู้รบตบมือ ทำให้เราเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ได้รู้อะไรเลย นะ ไม่ได้รู้ไม่ว่าจะเป็นรู้ทันหรือรู้ธรรมชาติของอารมณ์ แต่ถ้าการปฏิบัติเราในเรื่องการรู้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ตัวหรือรู้ทันความคิด ต่อไปมันก็จะรู้ธรรมชาติของอารมณ์ มันก็มีแต่ได้นะ ไม่ว่าอะไรโผล่ขึ้นมาดาหน้ามาก็รู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียว และไม่เพียงแต่ว่ามันไม่มีคำว่าล้มเหลวนะ มันยังเป็นการปฏิบัติที่ง่ายกว่าด้วย ระหว่างการบังคับจิตให้นิ่งฝึกจิตให้สงบ นะกับการที่แค่รู้ ว่าจิตไม่สงบหรือว่ารู้ว่าจิตไม่นิ่งเนี่ย อันไหนที่มันง่ายกว่ากัน บังคับจิตให้นิ่งฝึกจิตให้สงบนี่มันยากนะ แต่ถ้าเราไม่บังคับมัน มันไม่สงบก็แค่รู้ว่ามันไม่สงบมันไม่นิ่งก็แค่รู้มันไม่นิ่ง อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เพราะเราไม่ต้องทำอะไรนะก็แค่ดู นะรับรู้สิ่งต่างๆตามที่เป็นจริง แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีคำว่าล้มเหลวนะ ไม่มีคำว่าขาดทุน เพราะว่า อะไรเกิดขึ้นก็ได้รู้นะ อารมณ์ ที่เป็นลบเกิดขึ้นก็รู้อารมณ์ที่เป็นบวกเกิดขึ้นก็รู้นะ มันง่ายกว่าเยอะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ ไม่มีคำว่าล้มเหลวหรือผิดพลาด เพราะนี้จึงพูดได้ว่าเนี่ยการเจริญสติเนี่ยนะมันจึงเป็นการ ลงทุนที่ คุ้มค่ามากที่สุดเลยนะ มันคุ้มค่ายิ่งกว่าการอ่านหนังสือ แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกอ่านไปเลยนะ หนังสือมันก็มีค่าถ้าเราอ่านเป็น แต่ว่าอ่านแล้วเนี่ย ได้ความรู้แล้วก็ต้องเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์แล้วจะใช้เกิดประโยชน์ได้กับชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกจิตฝึกให้มีสติ แล้วถ้าเราฝึกสตินะ ดีนะ มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นทาสของหนังสือ แล้วคนที่อ่านหนังสือจำนวนมากเนี่ยพอไม่มีหนังสืออ่านนี่หงุดหงิดเลยนะ กลายเป็นทาสของหนังสือไปแล้ว ถ้ามีหนังสืออ่านเนี่ยจะกระสับกระส่ายมากเลย หลายคนเนี่ยพอมาปฏิบัติที่นี่เนี่ยนะพอไม่อ่านหนังสือเนี่ย เหมือนจะลงแดง อันนี้เพราะว่าไปติดหนังสือ อาตมาก็เป็นนะแต่ก่อนนี้ก็ติดหนังสือมาก เป็นคนที่อ่านหนังสือตั้งแต่เล็ก แต่ตอนหลังนี่ไปไหนมาไหนก็ขาดหนังสือไม่ได้ มันกลายเป็นนายเราซะละ เพราะว่า พออ่านมากๆเนี่ย ความคิดมันออกมาเยอะ พอออกมาเยอะแล้วเนี่ยทำไงจะให้มันไม่ฟุ้งซ่าน ก็อ่านหนังสือไงพออ่านหนังสือเสร็จใจมันก็จดจ่อกับหนังสือมันก็ ไม่คิดฟุ้งซ่านมากเพราะมันมีสิ่งที่จดจ่อ แต่พอไม่มีหนังสือเมื่อไหร่มันก็ฟุ้งซ่านแล้ว แล้วก็เลยกระสับกระส่ายเหมือนกับที่ เด็กสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย อันนี้เรามันกลายเป็นนายเราแล้ว แต่ถ้าเราฝึกจิตไว้ดีนะโดยเฉพาะฝึกสติเนี่ย หนังสือมันก็จะเป็น บ่าวที่ดีของเรา แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นนายเมื่อไหร่ก็จะเป็นนายที่เลว เช่นเดียวความคิดนะความคิดก็เป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว คนที่ติดหนังสือมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่า ความคิดมันฟุ้งซ่านมาก จนกระทั่งต้องเอาหนังสือเนี่ย มาสยบนะไม่ให้ความคิดฟุ้งซ่าน แต่ไม่มีหนังสือเมื่อไหร่ก็แย่แต่ถ้าฝึกสตินะ มีก็ดี หนังสือมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ เราเป็นนายของมันได้ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ยเวลาเกิดปัญหา ในชีวิตนะ พลัดพรากจากสิ่งรักประสบสิ่งที่ไม่รักเจอความเจ็บความป่วยเจออุปสรรคเจอการงานล้มเหลว ก็ไม่ทุกข์นะอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ยงานล้มเหลวนะแต่หลวงพ่อไม่ล้มเหลว อันนี้เพราะว่าฝึกนะ ฝึกอะไรนะฝึกสติฝึกจิต เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงบอกได้ว่าเนี่ยมันไม่มีการลงทุนอะไรที่ คุ้มค่าหรือประเสริฐที่สุดเท่ากับ การฝึกสติ หนังสือก็เป็นการลงทุนนะที่ดีนะแต่ว่ามันเป็นรอง การฝึกสติ และการฝึกจิตเมื่อวาน